โอ้เจ็บมาก skill มาแรงมากเลยนะ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม HomeMe นะครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ MinZ ครับ ที่ชื่อเซิร์ฟว่า Apocalypse C นะครับ ถ้าผมออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ก็เป็นเซิร์ฟ MinZ นะครับ ในเวอร์ชัน 1.20 นะ หน้าตาของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เข้ามานะครับ นี่ ก็จะมีบอกแนะนำนะครับว่ามันคือซอมบี้ประเภทไหนอะไรยังไงนะครับ ไอตัวนี้พ่นพิษได้นะผมจำได้ นี่นะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์นะครับ มีระบบ การกระหายน้ำนะครับ ก็คือสีฟ้าอยู่ตรงขวาจอนั่นเองนะครับ 92/100 นะ ก็ถ้าน้ำหมดก็ให้กินน้ำนะครับ แล้วก็ ค่าความเหนื่อยล้านี่นะครับนี่เดี๋ยวผมลองวิ่งเห็นปะมันก็จะมีหลอดขึ้นมานะครับ ถ้าเราเหนื่อยเราจะวิ่งไม่ออกนั่นเองนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นกล่องในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ว่ามีกล่องเล็กก็กล่อง rare กล่องกลางกล่องยาวสุดกล่องใหญ่สุดอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่ก็คือนะครับ นี่หน้าตาเป็นประมาณนี้เลย อันนี้ผมยังไม่เคยเปิดได้นะครับ ผมยังไม่เคยหาเจอนะ โอเค อันนี้ก็เป็นระบบการพิมพ์แชทนะครับนะ นี่ ระยะห่างของแชทนะครับ ถ้าใครอยู่ในระยะ 20 บล็อกก็จะเห็นแชทนะครับ นี่ระบบพูดคุยในเกม อันนี้ก็เป็น voice chat เหมือนกันนะครับนะ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ voice chat นี่ต้องไปโหลด mod ติดตั้งแยกนะครับนะ แล้วก็โทรศัพท์สามารถพิมพ์แชทได้ทั่วโลกอะไรก็ตามนี้เลยนะครับนะ อันนี้ก็เป็นการยิงปืนนะ ปกตินะครับนะ ส่วนมากคนดูแนวผมก็จะรู้นะครับ ว่ามันยิงไงนั่นเอง แต่ถ้าใครไม่รู้ก็ซ้ายมือเมื่อกี้นะครับ โอเค เกิดมาก็อยู่ตรงนี้นะครับ ดูโอ้โห 1.20.1 มันพัฒนามาไกลขนาดนี้แล้วเหรอ การตกแต่งการวางแบบ prop ของเซิร์ฟเวอร์เขาแบบสวยมากเลยนะครับ ดูโอ้โห นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นรับของเริ่มต้นนะ แต่ผมรับไปแล้วนะครับ เห็นไหมก็ใครมาเล่นใหม่ก็อย่าลืมมากดได้นะครับ ใครที่ยังงงอยู่ว่าเอ้ยเซิร์ฟมันเล่นยังไงก็ มาคลิกอ่านตรงนี้ย้ำได้อีกหนึ่งทีนะครับ หรือว่ากด stop แล้วอ่านได้เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าผมแนะนำเร็วเกินไปนะครับ นี่ นะครับ ก็คร่าวๆก็ อาจจะมีหลอดนะครับ หลอดความเหนื่อยล้าแล้วก็ ต้องกินน้ำนะ ไม่งั้นแบบจะหน้ามืดหรือแบบอะไรต่างๆนะครับนะ ตรงนี้ก็เป็นคลังเก็บของนะครับ นี่หีบ Ender หรือว่าเป็นคลังเก็บของนะครับ ก็อย่าลืมถ้าฟาร์มของอิ่มก็มาเก็บกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ craft ปืนหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ได้อัปเกรดมาเนาะ ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาครับ อันนี้ก็เป็นแก๊งนะครับ ต้องใช้เงิน 5,000 นะเห็นปะ ถึงจะสร้างแก๊งได้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็ปิดปรับปรุงอยู่นะครับ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าเป็น อันนั้นเป็น dungeon ครับ แล้วก็แบบ มีฟาร์มตกปลาหรือเปล่าครับ อยู่ไกลนู่นนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราอัปเดตหน้านะครับ พวกฟาร์มตกปลานะครับ โซนนี้ก็แนะนำหมดแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น shop นะครับ เงินนี่เติมเงินได้ในเว็บเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เงินเป็น coin นี่ผมเดี๋ยวผมลองครับ shop ดูนะครับ เอ้ยผมทับ money เดี๋ยวพูดผิด อันนี้ก็เป็นร้านขายปืนครับ น่าจะเติมเงินในเว็บแล้วมาซื้อในเกมได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นนี่นะครับ วิธีการติดตั้ง mod เปิดไมค์ในเกมนั่นเองนะครับไอ้มันเขาก็มีป้ายบอร์ดไว้ให้อ่านนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญนะ เป็นเหรียญแลกแบงค์หรืออะไรต่างๆนะครับ ค่าซอมบี้นะผมเคยได้แล้วนะครับ นะ ก็มาลองได้นะครับ ค่าซอมบี้แล้วก็มาแลกเป็นค่าเงินในเกมนะครับมา แล้วก็โซนตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปทางนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นย่อยปืนนะครับ เพื่อเอากระสุนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปืนใหญ่นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นปืนเล็กนะครับ นี่ แต่ว่าปืนเล็กค่อนข้าง damage ที่จะแรงนะ บางกระบอกครับ อันนี้ก็เป็นค้าพวกกระสุนปืนนะครับ นี่เห็นปะแม็กเล็ก เอามาแลกเป็นแบบแม็กเต็มอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ craft gunpowder เหรอ นี่ไง gunpowder นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น stone coin เหรียญหินมีค่ามากกว่าเหรียญไม้ เอามาจากไหนนี่ผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องดูนะครับ ก็เอามา เป็น phone ได้นะครับ เป็นโทรศัพท์นั่นเองครับ นี่ขอไม่เข้าไปแล้วกันเนาะ เป็นห้องแบบแฟชั่นนะครับ แต่งตัวนะ ผมเข้าไปแล้วผมออกไม่ได้นะแต่มันกด shift ออกได้นะครับ ผมเพิ่งมารู้นะ แต่ผมขอไม่เข้าไปแล้วกัน เป็นห้องการแต่งตัวนะครับ แบบแต่งเสื้อผงเสื้อผ้านะครับ ส่วนโซนตรงนี้นะ ก็จะออกไปเมืองฝั่งซ้ายแล้วกัน แต่ผมไม่ไปนะ ผมขอไม่แนะนำ AirDrop หน่อยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ คลิกขวานะครับ เอ้ย คลิกซ้ายดิ ซ้ายก็จะเป็นแบบดูนะครับ ว่าของใน AirDrop มีอะไรบ้างนะ AirDrop ลูกละ30 บาทนะครับ AirDrop ลูกละ30 บาทก็มาซื้อได้นะครับ นี่เว็บนี้เลยนะครับ เห็นปะแล้วก็ตรงนี้ทางไปไหนวะ น่าจะไม่มีอะไรน่าจะกลับ เห็นปะคือ spawn เขาทำสวยมากเลยนะครับ ดูดิ สวยปะโคตรสวยอะนะครับ อันนี้ก็น่าเป็นห้องเจลหรือเปล่า นี่ อันนี้ก็จะเป็นดูดิ กราฟฟิตี้หรืออะไรต่างๆนะครับ อันนี้อะไร เอากดไม่ได้ โอเคครับ ก็มา ส่วนโซนขวานะครับ ที่เราจะไปกันนี่ อันนี้ก็จะเป็น rank นะ ดู ถ้าแบบทำตามเห็นปะข้างล่างอ่ะ เงื่อนไขการเลื่อนขั้นนะครับปะมันก็จะบวกเห็นปะบวกเลือดบวกอะไรต่างๆนะครับ ถือว่าดีนะ ใครที่เป็นสาย PVP หรือแบบต้องเก็บ quest เนี่ยของมันต้องมีนะพวก rank อันนี้ก็เป็น test ปืนนะครับ นี่ test การ shooting นะครับ โอเค นี่นะครับ คือสะพานที่เราจะออกไปหาของกันนะครับนะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นครับ คนอาจจะยังน้อยอยู่นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ 2 4 6 8 9 คนครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวผมมี stream ต่อนะครับ ตอน 1 ทุ่มนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอน 5 โมงเย็นครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ แต่ว่าคลิปนี้น่าจะลงหลัง อาจจะเป็นวันถัดไปนะครับนะเดี๋ยวต้องไปตัดต่ออีกนะครับ โอเค ถ้าเราออกจากเขต safe zone นะครับ สังเกตดูนะครับ ค่าความเหนื่อยล้าของเราก็จะลดลงเรื่อยๆนะ รวมถึงแบบค่าน้ำด้วยนะครับ ผมเลยต้องพกขวดมานะ เห็นปะแต่ถ้าเรายืนพักไปเดียวมันคือมันขึ้นนาน เอ้ย มันขึ้นไวนะ ไม่ต้องยืนนานนะจะพูดแบบนี้ เดี๋ยวผมพาไปเปิดกล่องนะ กล่องเล็กๆ มันมีโอกาสได้ปืนหมดเลยนะครับ มาครับ กดกล่อง ถ้าเจอคนก็จะพยายามสู้นะครับนะ ถึงแม้จะไม่มีของนะครับ แต่ว่าอาวุธประชิดนี่ถือว่า damage แรงเลยนะครับ ถ้าเราเจอนะ เพราะว่าตอนนี้ พวกรุ่นใหญ่รุ่นโตก็คือแบบยังทำงานกันอยู่นะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้กลับมาเล่นด้วยกันนะ นะครับ ใครที่สนใจอยากจะเล่นนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง IP ไว้ให้นะครับนะ Apocalypse เหรอ Apocalypse C นะครับชื่ออย่างเฟี้ยวนะครับ ได้กางเกงก็ใส่อุ้ยได้รองเท้า แลนะนี่โอ้ยรองเท้าดีนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเมืองหลักกันนะครับ ใกล้ถึงละ ก็มาแนะนำสายฟาร์มไปด้วยเลยแล้วกันนะว่าตรงไหนคืออะไรนะครับ เผื่อใครแบบไม่รู้ที่ฟาร์มนะ ถ้ามีเจอคนก็จะพยายามสู้นะครับ นี่ไงพวกกงพวกแกะนะครับไอ้พวกเนี้ยที่เราจะต้องทำ quest นะครับ ที่เอาไปเลื่อนขั้นเมื่อกี้นะเซิร์ฟเวอร์คือดีทุกอย่างเลยนะครับ ถือว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ต้อนรับปีใหม่ไทยได้แบบดีมากเลยนะ ปีใหม่ปุ๊บมีเซิร์ฟดีๆเปิดเลยนะครับ ถ้าคนแบบเล่นออนไลน์ 30 40 50 คนต่อวันเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลย โคตรนัวโคตรสนุกนะครับแล้วก็ร้านค้า shop เลยละเนอะร้านค้า shop เขาก็ไม่ได้แบบขายของแพงเกินไปหรืออะไรนะครับใครอยากสนับสนุน donate เซิร์ฟเวอร์ก็ไปเติมได้ที่ลิงก์ที่อยู่บนจอเลยนะครับ นะไปนี่ไงครับ ถึงแล้วเมืองใหญ่นะครับ อาจจะมาพาแนะนำเซิร์ฟเฉยๆนะครับ แล้วก็ถ้าเจอคนก็จะพยายามสู้นะจะได้มีแบบช็อต test ยิงคนหรือว่าอะไรให้ดูนะครับ แต่ถ้าไม่มีคนก็ไอซอมบี้ตัวไหนเฟี้ยวๆเดี๋ยวเจอกันหน่อยนะครับ มาเดี๋ยวผมกินน้ำให้ดูกันปะเอาน้ำกินไม่ติดเอาแสดงว่ามันยังไม่หิวไง ใช่ ถ้ามันกินไม่ติด แสดงว่ามันยังไม่หิวอุ้ยอุ้ยถือของแล้ววิ่งไวนะเนี่ยดูจากทรงอะใช่ปะถืออันเนี้ยแล้วผมวิ่งไวอะ โอ้ใช่เลยอย่างนี้ใช่เลยผมว่าใช่ละ โอเค นะครับกล่องตรงไหนผมพยายามไม่วิ่งกระโดดนะครับ stamina มันจะได้แบบไม่ลดเยอะนะครับ โอเคกล้องเอามาทำไมไม่เอา โอเคอุ้ยได้หมวกฮะ ใส่จะเป็นทหารเว้ย กล้องทิ้งไปเว้ยไม่ได้ใช้เว้ย มาแต่เรายังไม่มียานะ เรามียาเล็กอยู่นะครับ เขาเรียกกันยาส้มเหรอ มา เดี๋ยวผมจะฟาร์มให้แบบหนึ่งแถวอะเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งเต็มตัวแล้วกันผมว่าจะเดินถนนทั้งเส้นแต่ผมบอกเลยเซิร์ฟนี้ไม่งกของนะครับ ของแบบ drop ตึมอะเต็มเมืองอะครับ มาแค่เราจะหาเดินหากล่องเจอหรือเปล่าเห็นปะ ผมก็กดเจอแล้วหนึ่งกล่อง นี่อีกหนึ่งกล่อง มาครับ ใครที่อยากเข้ามาเล่นด้วยกันก็มาเลยครับ มีแบบ คนยิงแน่นอน เพราะผม ได้มาลองเล่นแล้วนะครับ มีถ้าเราฟาร์มแบบสักแป๊บหนึ่งอะแล้วเราไปสู้กับ พวกที่มีแบบเซตฟูๆอะถ้าเรามาช้านะ เพราะอย่างผมเนี่ยก็ มาไม่ทันแบบเขาฟาร์มก่อนหน้าเราอะไรเงี้ยแต่เราสู้ไหวนะครับ ของมันไม่ได้ต่างกันมากไม่ได้โกงกันมากนะ นี่ได้กระสุนได้ยา thank you ฮะเรายอมโอ้โหแต่ตกเจ็บนะผมบอกเลย พยายามอย่าโดดนะครับ เดี๋ยวผมโดดให้มันเสียเลือด ให้มันพอสักแบบ 1,000 หนึ่งแบบ 1,000 แผลอะ เราใช้นี่นี่หว่าเราไม่ได้ใช้ bandage จะพันแผลทำไมล่ะ หนึ่งคลิกหนึ่งคลิกสำหรับ ยาส้มนะครับมาอุ้ย โอ้โหผมได้ชุดเกราะ โถเอ้ย นี่ฮะกล่องข้างบนเราก็เห็นหมด ไหวครับ แล้วขาดชุดเกราะนะขาดส่วนเสื้อนะครับ แต่ปืนก็หายากนิดนึงนะครับ เราต้องเปิดไปเรื่อยอ่ะตอนนี้ผมแบบหากล่องไม่ค่อยเจอไง แต่กล่องมันมีอยู่แบบเต็มเลยนะครับ อันนี้ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมึนหัวครับเข้าออกเข้าออก เอานี่ไง เจอคนได้เดี๋ยวเล็งไว้ก่อนเดี๋ยวเล็งไว้ก่อนนะ อู้ได้ปืน ชิบหายแล้วแล้วได้ปืน ย่องอะไรล่ะ นี่ไง ย่องอะไร ย่องอะไร ย่องอะไรไปหนึ่งศพครับเรียบร้อย ในสมรภูมิฮะในสมรภูมิรบในจะสมรหรออะไรล่ะ ทำไมช่วงนี้ลิ้นพันบ่อยอย่างวะ นี่ไงมันไม่มีหรอกครับ มันไม่มีหรอกครับมิตรแท้อะ แตกไป มาครับ1คิวครับปืนโคตรแรงอ่ะผมมีกระสุนเอ้ยมี เรียบร้อย damage เท่าไหร่ damage 2นะครับ โดนไปไอ้พกเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอไปดูกล่อง rare ก่อนนะมัน drop หรือเปล่า กล่อง rare จะอยู่ตรงนั้นหนึ่งก็อุ้ย drop นะครับผมเห็นแล้ว มาเดี๋ยวพาไปดูกล่องแบบกล่องยาวกล่อง rare เลยแล้วกัน อ่าฮะ นี่นะครับคือกล่องอยู่ตรงนี้โอเค นี่เลย นี่เลยนี่เลย นี่เลยครับ โป้ม อ่ะ โอ้โหไม่ได้เลยเลยฮัลโหลครับพีเอสมิน กล่องบั๊กหรือเปล่าครับโอ้โหไม่ได้เลยจริงเลยครับ หงา อึ๊บ อึ๊บโอ้โหแล้ว step parkour เราเฟี้ยวเลยเด็มา หวังว่าจะมีคนมาให้เรายิงนะปืนเราก็พร้อมอ่ะ แล้วเราเป็นลูกเจี๊ยบด้วยเด็ ใครอยากกินนักเก็ตก็มา พันแผลไป bandage คนเข้าเซิร์ฟตกใจหมด มาครับ บ้านใหญ่ๆเราเข้าไปหรือยังวะอันนี้เราเข้าไปแล้ว ครับแวะก่อน กล่องเล็กๆก็ drop ปืนนะไม่จำเป็นต้องกล่องใหญ่นะครับนี่ไง นี่ไงเอามาหนึ่ง อัน นะครับโอ้ย เอานั่นโต๊ะคราฟนี่ว่ะ หลังนี้ต่อเลยละกัน เอามาอีกหนึ่ง ของเราเริ่มฟูนะ ของเราเริ่มอูฟูแล้วครับอูฟูอูฟู ไม่มีนะไม่มีกล่องนะ โอเคครับ อุ้ย ตกใจคนเข้าเซิร์ฟมา นี่กล่องนี่ไงกล่องอุ้ย ของเราแลของเราแล ของเราน่าจะเราถือนี่วิ่งดีกว่ามันวิ่งไวหน้าเนี้ย มาครับ มันจะมีกล่องที่แบบแอบอยู่ข้างแบบหลังไฟด้วยนะครับ อย่าลืมสังเกตกันนะ ไหนนี่ไงกล่อง เก็บไม้หมด บนเตาผิงเราก็เก็บ ตรงหน้าต่างเราก็ต้องเก็บ ไปครับมาระหว่างเดินทางกลับเมื่อตอนนี้ ยังไม่ถึงเวลานะเดี๋ยวตอนมืดเดี๋ยวเราค่อยเดินกลับ spawn ครับ กลับ spawn แหละกลับ safe zone กลับ safe zone ครับ อุ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไร อ๋อเป็นซอมบี้ติดเหรอ อุ้ย เราได้เหรียญคอนฟรีฮะ ซอมบี้มันติดนะอุ้ย อะไร ตัวอะไร มันมาได้ยังไง ไปครับไป มันตายแล้วใช่ไหม โอเคตายแล้วนะ เดี๋ยวครับ สังเกตเวลา ได้ตรงซ้ายบนนะครับเดี๋ยวเริ่มมืดปุ๊บ เดี๋ยวผมวิ่งกลับ เดี๋ยวเราค่อยวิ่งกลับแล้วกันนะ มันฝรั่งไม่กิน ขอกินอะไรดี กินขนมปังแล้วกันยังมีเยอะอยู่ครับ ไปครับ มาก่อนเลย เดี๋ยวเจอคนเราก็ ค่อย วิ่งหนีไหมของเราก็เริ่มเยอะแล้ว ไอของพวกนี้นะครับเห็นปะมันจะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับ ของพวกคอมมอนหรือว่าแบบพวกจังแบบพวกขยะอะไรอย่างนี้ก็ เอาไปผสมได้นะครับเอาไป craft เป็นของอื่นอ่ะ เดี๋ยวค่อยไป craft ครับ ได้แอปเปิลแล้ว ได้ไม้กวาดไม่เอาไม้ม็อบ โยนทิ้ง DX เรามีเยอะ เราตกปุ๊บเรากดใช้เลย เริ่มมืดแล้วนะครับตอนนี้เวลา 2 ทุ่มในเกมนะ บ้านไหนที่เรายังไม่ได้เข้าอีก กล่องเล็กกล่องน้อยเราเอาหมด อุ้ย ตัวอะไร ตัวอะไรเกิดได้เปล่า เสียงอะไรวะ โอ้ อันนี้เราทิ้งไป อุ้ยกลัวว่ะ เริ่มมืดละ ไปเดี๋ยวเราวิ่งกลับน่าจะซอมบี้เกิดพอดีนะครับ ถ้าเจอคนเราก็ ใส่เลย ไปครับไปกันต่อ ใครที่อยากเล่นนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง IP ไว้ให้นะ สนุกมากครับเวอร์ชัน 1.20.1 นะครับ มา โอเคครับ เมื่อกี้มีเพื่อนเรียกนะครับ โอ้โหโถ่เอ้ย เดินมาอยู่ดีๆฮะล่วงฮะ โอ้โห ว่ายน้ำกันเลยดิฮะ รออะไร ว่ายแป๊บครับ เดินบนสะพานเราจะเดินแบบชิวๆได้ไง ก็ต้องมาสำรวจโลกใต้น้ำให้เขาหน่อยนะครับแมปโคตรสวยนะครับ Texture Box ก็สวยอะไรก็สวยสวยทุกอย่างครับมา ฮะเราวิ่งเลย เราใส่เกียร์หมาเลย ไหนซอมบี้มันชอบเกิดตรงซ้ายมือตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูฮะ มันจะไม่เกิดหรอ อุ้ยแกะดำ อุ้ยยังไง คนหรือซอมบี้วะ เนี่ยตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยซอมบี้ อุ้ย อันนี้มันชอบกระโจน ตัวนี้ชอบกระโจนตัวนี้เหรอเฮ้ยเอ้ยเอ้ยตัวนี้ชอบกระโจนนี่ไง นี่ไง อุ้ย drop เงินสวยครับ มา ขออนุญาตฟาร์มผีหน่อยแล้วกันนะ เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยผมติดพิษผมติดพิษ มาครับ มา มา มาเด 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 นักล่าค่าเงินเอาเงินมา เฮ้ย โอ้โห โอเค ต้องถึงมือแล้วแหละมีดอะ สวยตายครับตาย โอ้เกือบไม่รอดฮะอู้ มาทุกตัวตอนนี้คือมาทุกตัวนะครับ มาทุกตัวเหรอ มาทุกตัวมาทุกตัวเหรอ เอ๊ะ มาทุกตัวเหรอมาทุกตัวเหรอมาดิ มาดิ มาดิตายฮะอู้ มาดิ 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 โอ้เจ็บมาก skill มาแรงมากเลยนะ ไปกันต่อฮะ ไหน นี่เหรอนี่เหรอ นี่เหรอฟาร์มเงินก็ชิวๆฮะเอาไปซื้อปงซื้อปืนได้นะ ไป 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 นี่ไง นี่ไงเฮ้ยตัวนี้ถึกมาก ถึกเหรอถึกเหรอ ถึกเหรอถึกเหรอ ถึกถึกเหรอตายฮะ เฮ้ยเขาบอกว่าผมหิวน้ำกินดิ สวยครับเรียบร้อยฮะ ไปครับ เราเก็บของดีกว่าฮะ ไหนตอนนี้ก็เพื่อนๆ ทุกเพื่อนๆเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เพื่อนๆเริ่มเข้ามาแล้วนะครับมา เดี๋ยวเรากลับ spawn กันดีกว่าฮะ <laughs> spawn เลย safe zone ฮะพูดผิดฮะ ไป ดักเหรอ นี่เหรอนี่เหรอนี่โอ้โหอย่างรัวฮะ ไปครับ หวังว่ารอบนี้จะไม่ร่วงน้ำอีกนะเฮ้ยเจอคน เฮ้ย ไป โอ้โหแล้วเขายิงกันอยู่ด้วยแล้วเขายิงกันอยู่เขาไม่รู้ผมอยู่ข้างหลัง มา เอ้ย ปืนผมลุกว่ะมาดิ มาตาย ครับ เฮ้ยปืนอะไรอะแรงมาก อ้อ ตาย ของไม่ถึงกับสบาย โอ้โหที่เราไปฟาร์มมา โอเคครับก็ใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากเห็นผมไปเซิร์ฟไหนก็อย่าลืมไปอุดหนุนเซิร์ฟนั้นนะครับอยากให้ผมมาอีกก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้เยอะนะครับแล้วก็เข้ามาเติมเงินเยอะนะครับแอดมินจะได้มีตังค์มาจ้างผมอีกนะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าแล้วนะครับคลิปนี้ขอไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอไป stream เดี๋ยวเรียกพวกมาหน่อยแล้วกันนะครับบ๊ายบาย